สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป2และ3ตัวบนในงวดประจำวันศุกร์ที่16พฤษภาคม68สำหรับวันศุกร์ที่2พฤษภาที่ผ่านไปก็ออก388งวดไหนถ้าออกเลขเบิ้ลนะครับหรือว่าเลขหางผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ทำนะก็น่าเสียดายนะครับ จริงๆน่าจะเป็น38อะไรก็ได้นะครับเพราะ เล็งไปที่แนวตั้งนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ สำหรับ3ตัวบนนะมันจะเป็นเลขที่ ออกแนวตั้งเนี่ย 70% ด้วยกันนะครับ 70% เลยนะ สำหรับ2ตัวบนปี68นี่เราพลาดไปแค่ครั้งเดียวนะครับที่เขาออก87นะครับ ครั้งเดียวนะตั้งแต่ปี67มานะยังไม่พลาดเลยนะครับลองไล่ดูที่ผมลองไล่ดูนะครับ หรือจะเป็นตั้งแต่1ธันวานะครับ66เนี่ยไล่มาเลยยังไม่พลาดเลยนะครับสำหรับ2ตัวแล้ว3ตัวด้วยนะครับไม่พลาดนะ เราไม่รวมเลขหามและเลขเบิ้ลนะครับที่ผมได้บอกนะเพราะว่าไม่ได้ทำนะครับ แม้กระทั่งปี68นะครับถึง2ตัวเราจะพลาดไปนะครับแต่อะไรครับ มันออก687นะ3ตัวเราก็ไม่ได้พลาดนะครับ3ตัวเรายังไม่ได้พลาดเลยนะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า ถ้าฝั่งนี้นะ บอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าทำไมเป็น70และ 30% นะครับถ้าฝั่งเนี้ยออก2ตัว ฝั่งนี้ออกตัวเนี่ยอันนี้ก็คือหลักร้อยผมได้ทำสีเขียวไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยหลัก10สีแดงนะเนี่ยออก3ตัวแบบเนี้ยแล้วฝั่งเนี้ยก็คือเลขต้องห้ามเนี่ยถ้ามันออก2ตัวเนี่ย นะครับ มันจะเป็นแนวนอนนะอันนี้มีแค่งวดเดียวแค่เท่านั้นนะครับมีแค่งวดเดียวเท่านั้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของ อย่างนี้นะครับ7เนี่ยอยู่หลักหน่วยนะ8วงสีเขียวก็อยู่หลักร้อยนะครับ8 6 7เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะมี2ตัวเนี่ยจะเป็นแนวนอนเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่รวมเลขเบิ้ลและเลขหามนะเห็นไหมครับปี68มีแค่ครั้งเดียวที่ออกแนวนอนนะ ปี67 1ครั้งนะ1ครั้งนะครับ มาไล่ดูนะ แล้วก็16มิถุนายนนะ504เห็นไหมครับ0กับ5เนี่ยมันมา2ตัวก็เป็น2งวดแล้วนะครับแล้วก็481เนี่ยมา4กับ1 3งวดนะแล้วก็603เนี่ย0กับ6มันอยู่ตรงนี้2ตัว มันจะออกแนวนอนนะครับอันนี้ก็ 30% นอกนั้นก็จะไปอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับก็คือมันจะมา2ตัวนะครับส่วนใหญ่จะมา2ตัว อันนี้ก็ บอกเอาไว้ให้ทราบเลยนะครับว่า3ตัวบนส่วนใหญ่จะเป็นถ้าออกเขาจะเป็นแนวตั้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอย่าง209เนี่ยเห็นไหมครับ0กับ2เนี่ยมา2ตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ894เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมา2ตัวมันออกแนวตั้งนะครับแนวตั้งตลอดเลยนะอย่างงวดเนี้ยถ้าไม่ออกเบิ้ลนะก็จะเป็นอะไรครับ38อะไรก็ได้มันจะมาแนวตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า งวดไหนถ้าออกเลขเบิ้ลหรือเลขหามผมขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ทำนะแล้วส่วนใหญ่จะออกแนวตั้งนะครับ3ตัวบน2ตัวบนตั้งแต่ปี67มานะแล้วก็พลาดแค่ครั้งเดียวตรงนี้แต่3ตัวเราไม่ได้พลาดนะ โอเคนะครับ สำหรับเลขต้องห้ามฝั่งนี้นะครับ1 2 3 4 7นะครับห้ามจับคู่กัน สำหรับ2ตัวนะครับ แต่3ตัวเนี่ยมันก็อาจจะมาได้นะครับมันอาจจะรวมตัวโอเคมันอาจจะไม่จับคู่กันแต่พอ3ตัวมันอาจจะจับคู่กันก็ได้นะครับ ใครที่ชอบเล่น2ตัวก็1 2 3 4 7เนี่ยห้ามจับคู่กันนะครับแต่ถ้า3ตัวก็ต้องคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งมันอาจจะมาก็ได้นะครับตามนี้นะอ่ะเรามาดูกันครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับเลขต้องห้ามตรงนี้ที่มาเพิ่มเติม8กับ9นะครับก็มาจาก เลขท้ายเลขหน้าและเลขท้าย3ตัวที่ออก2ครั้งนะครับตรงนั้นก็เป็นข้อมูลนะ เห็นไหมครับว่า8กับ9เขาจะไม่จับคู่กันนะงวดนี้ก็1 2งวดนี้0 3 4 5 9เนี่ยเขาจะไม่จับคู่กันตรงไหนที่ไม่มีข้อมูลเขาจะไม่จับคู่กันนะครับ ปี68ก็จะพลาดมา1งวดนะครับก็คือ94เห็นไหมครับตรงนี้มันไม่มีข้อมูลนะครับมันไม่มีนะครับปรากฏว่ามันมา94 2ตัวเนี่ย พลาดไป1นะครับแล้วก็ปี67เนี่ย65เห็นไหมครับ พลาดไปอีก1นะครับ ผมขอดูย้อนไปนะครับพลาดไป2งวดด้วยกันนะครับปี67พลาดไป2งวดปี68พลาดไป1งวดนะครับก็เป็น จะว่าไปก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับสำหรับ2ตัวบนนะ มาดูต่อเลยแล้วกันนะ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้บอกไปนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น2ตัวบนนะครับก็0 3 4 5 9ห้ามจับคู่กันนะนอกจากจะตรงนี้แล้วนะครับ1 2 3 4 7ห้ามจับคู่กันนะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ คราวนี้เราก็จะมาจับคู่กันนะครับมาจับกับฝั่งเลขที่ ไม่ห้ามตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้คือเลขไม่ห้ามเดี๋ยวเราจับเลขไม่ห้ามก่อนนะ ก็คือ เรามาดู2ตัวกันก่อนนะครับการจับก็คือ05 06 08 09ไล่ไปตามนี้นะครับแล้วก็มา5 5 6 5 8 5 9นะครับ6 8 6 9แล้วก็89ตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะจับกันเองแบบนี้จับกันแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เลขนี้จับกันเองนะก็จะได้0 1 0 2 0 3 0 4 0 7ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไล่มาครับ5นะไล่มาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้9ก็ไล่มานะครับแต่ละงวดแต่ละงวดข้อมูลจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่ซ้ำกันนะครับแล้วแต่แนวทางของแต่ละงวดนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนตอนนี้ผมกำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่ว่า จะไปเน้นตัวไหนเพิ่มนะครับลองศึกษาดูนะครับว่าสมควรที่จะไปเน้นตัวไหนเพิ่มเติมนะครับการจับจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเลข ที่มันชนกันนะครับผมก็ลืมไปนะครับ21งวดก็พลาดไป2งวดนะครับจาก21งวดก็พลาดไป2งวดประมาณ20 21งวดพลาดไป2งวดก็คือเลขที่มันชนกันนะครับแล้วเลขที่มันชนกันมันก็จะไม่จับคู่กันนะครับที่ผมได้บอกไปเนี่ยอย่าง2 5 7 8เนี่ย มันจะไม่จับคู่กันนะครับยังไงมันก็จะไม่จับนะครับแต่ว่าพลาดไปแล้ว2นะ ถ้าจับมันจะต้องมาจับกับ4เท่านั้นที่ผมได้บอกไปนะปรากฏว่า8ถ้าฝั่งนี้จับกันเองนะครับปรากฏว่า8มันมาจับกับ3ฝั่งนี้ นะลักษณะแบบนี้นะครับ แต่งวดนี้นะพูดถึง2ตัวนะครับมันออกเบิ้ลนะครับมันออกเบิ้ล แต่มันก็ไม่ได้มาจับกับ4นะ โอเคมาดูตรงนี้นะครับเลขที่ชนกันคืออะไรครับ เดี๋ยวเราลองไล่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลนี้ข้อมูล ที่ได้ทำทุกครั้งทุกครั้งนะครับประมาณ 20-21 งวดนะครับเลขที่มันชนกันเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมานะครับเลขที่มันชนกันเนี่ยมันจะออกนะครับมา20 21 งวดแล้วมันจะมานะก็พลาดไปแค่2งวดก็คือเลขเบิ้ลที่มันไม่มาเนี่ย นะครับ0077อย่างเงี้ยมันไม่มีเบิ้ลมันไม่มานะครับ7มันไม่มีเลขที่ชนกันนะครับ อย่าง งวดที่ผ่านไป2เห็นไหมครับ5 7 8เอา8มาอย่างงวดนี้อะไรครับ5เห็นไหมครับ5นะ8ฝั่งนี้5กับ8ฝั่งนี้1แล้วก็ อะไรครับ3แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ5 8 1 3มีเท่านี้นะครับ5กับ8มันจะไม่จับคู่กันนะครับมันจะไม่จับคู่กันนะครับ พูดถึง2ตัวนะ โอเคครับแต่ถ้า3ตัวเรามาดูกันนะครับ เมื่อเราจับแบบนี้ได้แล้วนะครับก็คือ2ตัวมีตัวออกให้นะครับ สมาชิกก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันนะ ส่วน3ตัว นะครับ3ตัวก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับไม่ต้องไปเลือกที่เยอะ ให้มากมายนะครับมีอยู่เท่านี้เท่านั้นนะครับ และตัวที่จะให้ไปเน้นนะครับอย่างที่ผมได้บอกนะส่วนใหญ่ตัวฝั่งนี้ จะออก2ตัวก็ลองคัดดูนะลองคัดไปดูนะ แล้วก็มาจับกับฝั่งนี้ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับก็มีเลขเด่น เลขเด็ดของตัวเองก็จับไปนำไปใช้กันนะครับนำไปใช้นะ3ตัวส่วนใหญ่เราก็จะเน้น3ตัวอยู่แล้วก็มีอยู่ในนี้นะครับให้นำไปใช้นะ การจับก็ขอให้เน้นไปที่แนวตั้งนะครับ 70% ด้วยกันนะ อย่างงวดนี้นะครับอย่างงวดนี้ ฝั่งนี้มัน5กับ8เนี่ย8มันออกไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่มันอาจออกก็ได้นะครับแต่ถ้าผมชอบนะเอาส่วนตัวนะถ้าผมชอบนะผมก็จะเอาเนี่ยอย่าง5เนี่ย เราจะมาจับยังไงครับ5นะ 5อะไรดีครับมันก็มี5 1 5 2ลองดูนะลองจับดูนะครับ5 2 5 2แต่ฝั่งนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า มันจะมา2ตัวเป็น5 2 9ดูซิเนี่ยลักษณะการจับเห็นไหมครับ สมมุตินะว่า592เนี่ยการจับเนี่ยแนวตั้งแบบนี้นะครับหรือจะเป็น692 692ปากกาสมมตินี้ไม่ค่อยติดขอไปครับ หรือจะเป็น692นะ ส่วนตรงนี้ถ้าชอบ0เห็นไหมครับ5 5มาจับกับ0ฝั่งนี้เอา2ตัวนะถ้าชอบ0นะก็เป็นอะไรครับ510 510จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็0 5ตรงนี้มาจากกับ9นะครับก็จะได้อะไรครับ519เนี่ยแบบนี้นะครับ519การจับก็เป็นแบบนี้นะครับ สมาชิกถ้ามีเลขเด่นนะ ดูที่แถวเนี่ย1 2 3 4 7อย่างเงี้ย ถ้ามีเลขเด่นสักตัวหนึ่งอย่างที่ผมได้บอก2หรือว่า1เด็ดก็คัดไปเลยอย่าง มีเลขเด็ด2เงี้ยก็เอามาเลยนะครับแล้วเราก็จับ5เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ แล้วที่เหลือก็ คัดไปนะครับแล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญว่าสมาชิกมาถึงหรือยังนะตามแนวทางที่ผมให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคจับตามนี้นะไอ้ตรงที่ผม ลองจับให้ตรงนี้ก็พอดีไปตรงกับเลขทะเบียนรถนะครับ2คันนะก็เลย ลองจับให้ดูนะครับ สำหรับ2และ3ตัวบนงวดนี้นะครับ16พฤษภาก็ขอให้ สมาชิกทุกๆท่านโชคดีทุกคนสวัสดีครับ